สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับมาตราการชั่งนะคะ มาตราการชั่ง มาตราการชั่ง หนึ่งร้อยกรัมเท่ากับเท่าไหร่คะ
หนึ่งขีด
อ่าหนึ่งขีดสิบขีดเท่ากับ
หนึ่งกิโลกรัม
อ่าหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ
หนึ่งพันกรัม
หนึ่งพันกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งเมตริกตันนะคะ อันนี้คือมาตราการชั่ง ทีนี้การบวกลบเกี่ยวกับมาตราการชั่ง มาดูตัวอย่าง สมมุติว่าโจทย์ให้ หกสิบห้า กิโลกรัม เจ็ดขีด รวมกับ สามสิบสอง กิโลกรัม ห้า ขีด เท่ากับเท่าไหร่ วิธีการทำเราก็แยกออกมาเป็นกิโลกรัมกับขีดก่อนนะคะ เพราะว่าการบวกเลขมาตรา การวัดการชั่งการตวงเวลาเนี่ยมันจะบวกไม่เหมือนกับการบวกเลขธรรมดานะคะ แยกออกมาแล้ว หกสิบห้า กิโลกรัม เราก็เขียนลงไปเลย หกสิบห้า กิโลกรัม เจ็ดขีด บวกกับ สามสิบสอง กิโลกรัม ห้า ขีด ก็เขียนลงไปเลย แล้วก็บวกกันธรรมดา เจ็ดบวกห้าก็ได้ อ่า สิบสอง เราไม่เอาไปทดนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นขีดใช่ไหม ฝั่งนี้หน่วยเป็นกิโลกรัม เราไม่สามารถที่จะเอาไปทดได้ ก็แยกออกมาก่อนได้ สิบสอง อ่า ห้าบวกสองเป็น เป็นเจ็ด หกบวกสามเป็น เก้า ดังนั้นข้อนี้ตอบ เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม สิบสอง ขีดนะคะ เวลาการตอบก็ตอบแบบนี้เลย เข้าใจไหมคะ อ่า นี่คือการบวกเลขเกี่ยวกับมาตราการชั่งนะคะ